สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นสามเหรียญเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่เนาะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์แล้วก็เหมือนวาดแผนวาดอนาคตร่วมกันนะคะในตรงนี้ขึ้นมาเป็นห้าเหรียญเนาะ The High Priestess แล้วก็ตามมาด้วย The Hermit นะคะ เหมือนกับว่าบางครั้งบางทีตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนคบกันมานานแล้วดีลกันมานานแล้วแต่มันเหมือนกับว่าอะไรๆมันยังไม่ชัดเจนอย่างที่ต้องการหรือว่าเอ่อรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการวิ่งตามเขา คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้คุณต้องวิ่งตามเขาอะค่ะ สิบถ้วย หกไม้ Eight of Wands ค่ะ แต่ช่วงนับจากเดือนเมษายนนี้ไปค่ะ ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะดีขึ้น จะมีความสุขมากขึ้น เหมือนกับว่าได้คุยได้เคลียร์ใจกันมากขึ้น ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างคุณกับเขา หกถ้วยค่ะ มีการขอโอกาสขอการปรับตัว ปรับความสัมพันธ์จากเขานะ สองเหรียญค่ะ ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะ เจ็ดถ้วยก็เพราะว่า เอ่อ เขาเป็นคนตรงสเปคตรงไทป์อะค่ะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ย ก็บอกเลยว่าที่ผ่านมาคุณจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ แล้วก็อยากที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะ แต่เหมือนเวลายิ่งยาวนานยิ่งผูกพันยิ่งเหมือนกับคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันนิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่คืบหน้า มันไม่มีความหวานแหววไม่ take care ดูแลกันเท่าที่ควร เพราะพลังงานของ The Hermit ขึ้นมาค่ะ เป็นอะไรที่คบกันมาได้แบบ เอ่อ เขาเรียกคบได้นาน คบได้ยาว แต่ว่ามันไม่หวือหวา ไม่หวานแหวว ไม่โรแมนติก แล้วก็มันเหมือนกับการขาดการดูแล take care กันในตรงนี้ค่ะ ที่ทำให้ตัวชาวธาตุไฟเองรู้สึกหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะคะ อืม ที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อย อาจจะรู้สึกท้อใจ อาจจะแบบว่าอยากคุยอยากเคลียร์แหละ แต่เหมือนไม่กล้าพูดออกไปเนาะ กลัวทำลายบรรยากาศของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้คุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน อาจจะเป็นช่วงวันหยุดยาว ช่วงสงกรานต์ที่มีเวลาอยู่ด้วยกัน ในตรงนี้แนะนำให้คุยให้คุยกันให้เคลียร์ใจกันนะคะ เพื่อจะได้ปรับความเข้าใจกันให้ดีขึ้น เพราะว่า เอ่อ พลังงานขึ้นมาแล้วเนาะว่าเป็นพลังงานดีๆ การเริ่มต้นใหม่ การแบบเหมือนมานับหนึ่งร่วมด้วยด้วยกันใหม่อ่ะ หรือหลายๆคู่มีปัญหากันอยู่ มีเรื่องให้ไม่สบายใจอยู่อะค่ะ ถ้าได้มาคุยได้มาเคลียร์ใจกันในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้ได้ เอ่อ ปรับความเข้าใจในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ แล้วมันจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้น ตรงนี้ค่ะ ด้วยพลังงานแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวคู่ที่มีปัญหากันโกรธกัน เขาจะกลับมาขอเคลียร์ใจ เขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสจากชาวชาวธาตุไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว ในตรงนี้ เอ่อ ให้โกรธกันให้แบบ งอนกันยังไง ช่วงเวลามันผ่านไปแล้วก็เหมือนกับ หายโกรธหายงอนเนาะ แล้วให้โอกาสเขาค่ะได้ปรับตัว ให้โอกาสเขาได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่ายังรักเขาอยู่ ยังไงแล้วเขายังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณค่ะ ยังพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาคนนี้เสมอ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวเข้าหากันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้าง แปดเหรียญ The Sun อืม ก็บอกเลยบางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันเนาะ ที่คุณกับเขามันเหมือนต้องเคลียร์กันนะคะ หาโอกาสหาเวลาพูดคุยกันนะ เพราะยังไงแล้ว เขายังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็พยายามที่จะปรับตัว อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ เพราะยังไงแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขามากๆ เขาหลงเสน่ห์คุณนะคะในตรงนี้ ถูกอกถูกใจ อืม เพราะว่าสามถ้วยเข้ามาเป็นความรักที่เขาเจอคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เขาค้นหามานานนะคะ แต่บางทีบางครั้งเขาเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออก หรือเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆค่ะในตรงนี้นะ เพราะว่าเก้าถ้วยขึ้นมา เอ่อ สองถ้วยและเก้าถ้วย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้นะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจมากๆค่ะ ในความมั่นใจของเขานี่แหละ ที่มันทำให้เขาอาจจะมองข้ามหรือละเลยการดูแล take care ไปนะ ในตรงนี้เขาเป็นคนหัวดื้อหัวรั้นด้วยค่ะ Page of Swords หรือในหลายๆคู่บอกเลยว่าคุณกับเขามีปัญหากันเพราะว่าอะไร เพราะว่าคำพูด บางทีบางครั้งเป็นคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจ เป็นคำพูดที่ไม่คิดว่าพูดออกมาแล้วจะมีปัญหา ในตรงนี้ที่ทำให้มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ Nine of Cups ค่ะ ความรักที่รอการเติมเต็มนะ หรือว่าความรักที่เหมือนมาถึงจุดหนึ่งแล้วมัน เอ่อ เกิดคิด เขาเกิดคิดขึ้นได้ว่าณตอนนี้เวลานี้เหมือนความรักมันไม่ไปไหนอะ มันหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วมันเหมือนกับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้น อ๋อ แต่มันเหมือนกับอยู่กับที่แล้วมันรู้สึก ราบเรียบเกินไปอ่ะ อืม มันไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะ สิบดาบ อ๋อ ก็เป็นช่วงที่เขาอาจจะเครียดๆจากสภาวะรอบๆตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่มันเหมือนเป็นอะไรที่กดดันเขาอะ อืม มันก็เลยแบบอาจจะเครียดกับเรื่องงานจนไม่มีเวลาให้กับคนรัก นี่ก็เป็นไปได้ค่ะ แปดไม้ขึ้นมาก็บอกเลยว่ายังไงแล้วเขาต้องการคุณและอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ก็บอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะเคลียร์ใจกับคุณนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขารักคุณไหมคะในความสัมพันธ์นี้ เขารักเขาคิดกับคุณยังไงเอ่ย Page of Pentacles ค่ะ The Emperor และ อ่า Queen of Swords ก็บอกเลยค่ะว่าเขารักเขา เขารักเขาถูกใจคุณนะ อ๋อ ในความมั่นใจของคุณ ในความมี เอ่อ เขาเรียกอะไร การคิดการอ่านกล้าตัดสินใจหรือว่านิสัยของคุณนะคะที่มีเสน่ห์โดนใจเขานะ อืม The World เขาก็ยังคาดหวังฝันไปถึงอนาคตเนาะในตรงนี้ค่ะ เขาก็มองไปถึงอนาคตอันไกลเหมือนกันนะระหว่างคุณกับเขา หกเหรียญและเจ็ดดาบก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วเขาไปต่อความสัมพันธ์นี้แบบยาวๆแน่นอนเนาะ เหมือนบางครั้งบางทีช่วงที่มันมีปัญหากันนะคะ บางทีเขาก็อาจจะลืมคิดไปอย่างที่มิกาบอกเนาะ บางทีอาจจะละเลยไปด้วย เอ่อ ความเครียดจากเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตามที่เป็นสภาวะกดดันรอบๆตัวเขาอะ เออ มันทำให้เขาไปเคลียร์ตรงนั้น เอ่อ โฟกัสกับตรงนั้นจนลืม เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ไปในตรงนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะบางทีบางครั้งการคบกันนานๆแล้วมันเหมือนกับเป็นอะไรที่มันวนลูปกันแบบเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหวานแหววโรแมนติกอะไรมากมายในตรงนี้ก็เหมือนกับว่ามันเป็นความเคยชินไปอะค่ะ ก็เลยทำให้ เอ่อ ขาดการดูแลเอาใจใส่กันไปเนาะ นี่ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณค่ะ เขามีคนอื่นอีกไหมคะ นอกจากคุณ The Empress The Star อืม คุณเป็นคนที่ เขาเรียกอะไร มันเหมือนกับ เพอร์เฟกต์ที่สุดแล้วสำหรับเขา ใช่ที่สุดแล้วสำหรับเขา เขายังไม่ได้มองหาใครใหม่เนาะ เพราะว่าณตอนนี้เวลานี้บอกเลยว่าใจเขาอยู่กับคุณแล้วต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะ ดูค่ะ คู่ที่โกรธกันจะได้กลับมาคืนดี return กันไหมเอ่ย The Chariot เก้าเหรียญ อืม ก็บอกเลยค่ะว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างๆกันเนาะ เจ็ดเหรียญ เพราะว่ามันห่างกันด้วยเรื่องงาน ห่างกันด้วยเรื่องของความยุ่งในเรื่องของการ เขาเรียกการสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาทองอะค่ะ ทำให้คุณกับเขาอาจจะยังไม่มีเวลาที่จะคุยกัน มันเหมือนมีรักดีๆอยู่ แต่ก็ขาดการเทคแคร์ดูแลกันเนาะ ในตรงนี้มันเลยทำให้กลุ้มใจ เลยทำให้ต้องมาคิดเยอะคิดมากอะค่ะ อืม ก็บอกเลยค่ะว่า ยังไงแล้วคุณกับเขาตัดกันไม่ขาดนะ เพียงแต่อาจจะต้อง เอ่อ รอเวลานิดนึงค่ะ สำหรับผู้ที่โกรธกันเนาะ แปดถ้วย แล้วก็ Page of Swords The Magician ค่ะ ยังไงแล้วทั้งคุณและเขาอะค่ะ ไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้จบลงง่ายๆหรอก ก็เหมือนกับว่าพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เพื่อจะเคลียร์ใจ เพื่อจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ให้ได้อะค่ะ ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย Justice ค่ะ สามไม้ แปดดาบ หกเหรียญอ่ะมันจะมีการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นแล้วความรักความสัมพันธ์ถามว่าไปต่อกันได้ไหมไปต่อกันได้ค่ะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆค่ะระหว่างคุณกับเขาเนาะ เก้าไม้ค่ะ Page of Pentacles แปดถ้วยแต่ก็ยังพบยังเจอกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะที่คุณกับเขาปรับกันไม่ได้หรือว่าต่างคนต่างแบบ เออเขาเรียกอะไรต่างคนต่างมีอีโก้อ่ะเออโดยที่ว่าไม่มีใครยอมใครอะค่ะในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คุณต้องการให้เขาปรับเขาต้องการต้องการให้คุณปรับอ่ะแล้วมันยัง ต่างคนต่างก็ยึดมั่นถือมั่นนะคะในตรงนี้ที่จะมีปัญหามีประเด็นกันเรื่องเดิมๆนะถามว่ารักไหมรักกันอยู่นะแต่ว่าในเรื่องที่ยอมกันไม่ได้ก็ยังคง มีปัญหามีประเด็นกันอยู่อะค่ะ สี่ดาบ สองดาบ Queen of Cup ค่ะก็บอกเลยว่ายังไงแล้วตัดกันไม่ขาดระหว่างคุณกับเขา เพราะว่าถาม ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ ไปได้เขาเรียกอะไรมันเหมือนกับว่าสามารถปรับตัวกันแล้วยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ได้อยู่อะค่ะแต่ยังมีปัญหากันบ้างกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องทัศนคติเรื่องนิสัยค่ะที่คุณกับเขายังต้องปรับกันอยู่แต่ถามว่าคุณกับเขาจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ไหมจริงจังชัดเจนค่ะเพราะว่ายังไงแล้วบอกเลยว่ามองถึงเรื่องอนาคตไม่ได้อยากคบแบบเล่นๆเนาะต้องการที่จะคบแบบจริงจังต้องการที่จะคบแบบสร้างครอบครัวร่วมกันค่ะในคู่ที่โกรธกันจะได้กลับมาคืนดี return จะได้กลับมาคุยกันใหม่จะได้กลับมาดีลกันใหม่เพราะใจคุณตัดเขาไม่ขาดในตรงนี้บอกเลยว่าไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นอะไรเข้ามาคุณไม่สามารถจะ move on จากความสัมพันธ์นี้ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นความรักแบบลุ่มหลงรักแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตาค่ะในบางครั้งอะค่ะตัวคุณเองคิดว่าคุณเองสามารถตัดเขาได้เนาะแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วไม่ได้เลยค่ะยิ่งรักฝังลึกขึ้นมากทุกวันทุกวันนะคะ อืมในตรงนี้ก็บอกเลยค่ะว่าจะคุณทั้งคู่จะเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ปรับตัวเข้าหากันแล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเป็นคู่ที่คอย take care ดูแลกันนะคะ อาจจะมีประเด็นกันบ้างมีปัญหากันบ้างเนาะแต่ก็ถือว่ายังไปต่อได้อยู่ค่ะในตรงนี้ก็บอกเลยว่าปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นน่ะถ้าเคลียร์ถ้าแบบต่างฝ่ายต่างยอมถอยคนละก้าวอ่ะมันจะสามารถไปต่อความสัมพันธ์นี้ได้แบบราบรื่นเลยแหละ แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันน่ะมันจะเกิดการทะเลาะเกิดแบบปัญหากันเกิดขึ้นนะคะแล้วมันจะทำให้ตัวเองตัวคุณเองอะค่ะต้องมานั่งทบทวนความสัมพันธ์นะว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะคะแต่ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วตัดใจไม่ได้ตัดใจไม่ขาด move on ไม่ได้ค่ะเพราะรักเขามากๆ Queen of Cup ค่ะมันเป็นความรักลุ่มหลงมันเป็นความรักที่ไม่สามารถจะตัดใจได้ง่ายๆเพราะว่ามันเป็นการรักแบบฝังลึกรักแบบรักมั่นค่ะในตรงนี้ก็ อ๋อก็บอกเลยว่ามันปัญหาประเด็นที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเล็กน้อย มันคุยกันได้มันปรับกันได้เนาะแต่ด้วยพลังงานแล้วบอกเลยว่าคู่ของคุณเนี่ย ปรับเขาเรียกอะไรเลิกกันยาก move on ยาก อืมเพราะว่าใจมันผูกมัดกันไปแล้ว อืม ในตรงนี้ความรักมันเหนือกว่าปัญหาค่ะ ก็บอกว่าเวลามีปัญหากันโกรธกันงอนกันอย่างที่พี่กาบอกเนาะสุดท้ายแล้วอะ แป๊บเดียวคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้มาเริ่มต้นใหม่แล้วก็เหมือนกับวนลูปกลับมา ปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆมาค่ะในตรงนี้แนะนำให้พูดคุยแนะนำให้ปรับตัวกันเนาะเพื่อ ให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันราบรื่นขึ้นค่ะเพราะยังไงแล้วคู่ของคุณมัน เอ่อ มาไกลแล้วอะแล้วก็ยังพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ต่อแล้วก็มองไปถึงเรื่องการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะ โอเคค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ อ๋อผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมา happy ending นะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ